รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ บ่าย 2 โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
ช่วงนี้คุณผู้ชมครับคุณโบครับเราก้าวเข้าสู่ไตรมาสที่2ของปี 2565 แล้วนะครับ
ค่ะ
อยากจะทำอะไรอยากจะไปไหนไปเลยคุณโบ
ไปแบบกาดอย่าตก
แล้วก็ไม่ต้องรอด้วยนะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่อย่างที่คุณโบบอกการ์ดอย่าตกเด็ดขาดนะครับต้องระมัดระวังตัวเองกันหน่อยนะครับเพราะตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดในสถานที่เที่ยวที่ไม่ต้องรอและก็ไม่ต้องเสียเวลาวันนี้ขออนุญาตครับพาไปเที่ยวปักหมุดแบบภูมิภาคกันครับโดยทางภาคเหนือของไทยแบ่งจังหวัดตามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีทั้งหมด17จังหวัดด้วยกันครับโดยเราจะพาไปที่จังหวัดนครสวรรค์ตากลำปางและก็ลำพูนขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับปักหมุดที่แรกกันเลยที่นี่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนกับสะพานสีขาวแห่งประวัติศาสตร์และก็เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดลำพูนด้วยสะพานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับชื่อว่าสะพานขาวทาชมพูครับ
ค่ะ ถูกต้อง โอ้โฮ โอ้โฮ
ก่อสร้างเมื่อปี 2461 และก็สร้างเสร็จภายในเวลาแค่2ปีเท่านั้นคุณโบ
ว้าว
ใช้เป็นเส้นทางในการเดินรถไฟจากลำปางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งสะพานจะมีรูปทรงโค้งทาสีขาวตามแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกและก็สะพานแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสะพานประวัติศาสตร์ก็เพราะว่าโดยปกติแล้วสะพานรถไฟจะสร้างด้วยตัวเหล็กเท่านั้นคุณโบครับ
ค่ะ
เพราะว่าเหล็กสามารถทนต่อแรงสั่นสะเทือนและก็มีความอ่อนตัวได้ดี
อา
แต่เนื่องด้วยช่วงเวลาที่สร้างสะพานแห่งนี้เป็นสภาวะของสงครามครับ
อ๋อ
จึงไม่สามารถหาเหล็กมาสร้างได้ทั้งหมดจึงสร้างเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กครับซึ่งเกิดจากพระอัจฉริยภาพของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินพระราชโอรสองค์ที่ 35 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงคำนวณออกแบบและควบคุมการสร้างสะพานนี้ด้วยพระองค์เองจึงทำให้สะพานขาวทาชมพูแห่งนี้ยังใช้งานได้ดีจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ต้องบอกว่าเป็นสะพานขาวทาชมพูที่งดงามมากๆ คือดิฉันเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เหล็กอย่างเดียวอาจจะไม่ได้เห็นสรีระความสวยงามมากขนาดนี้
เนี่ยคุณโบดูแค่นี้โดดเด่น
จริงค่ะ
มากๆ
สะพานขาวทาชมพูแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณภูมิทัศน์ที่โดดเด่นแล้วก็สวยงาม สร้างต่อจากอุโมงค์รถไฟขุนตาลค่ะ เป็นเส้นทางสายกรุงเทพเชียงใหม่ เพื่อให้รถไฟเนี่ยข้ามผ่านลำน้ำแม่ทา โดยสองข้างทางนะจะขนาบไปด้วยภูเขาที่เขียวขจี แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆ จะถ่ายรูปหันไปมุมไหนก็สวยไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
จริง
และเขาก็ยังมีระเบียงนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะชมวิวแล้วก็ถ่ายภาพได้ด้วย ซึ่งระเบียงนี้นะคะ แท้จริงแล้วก็คือระเบียงที่เขาใช้เอาไว้หลบรถไฟนั่นเองค่ะ ใครที่ไปเที่ยวจังหวัดลำพูนนะคะ ก็อย่าลืมไปปักหมุดท่องเที่ยวกันได้เลยที่สะพานขาวทาชมพูแห่งนี้ เพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งประวัติศาสตร์ของเมืองลำพูนค่ะ
เราไปปักหมุดกันต่อดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
วันนี้เดินทางกันรัวๆคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่จังหวัดตากครับที่นี่คือม่อนหมอกตะวันอยู่ที่บ้านป่าหวายอำเภอพบพระซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของโครงการ
ว้าว
25 Unseen New Series ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับได้คัดเลือก 25 แหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand เวอร์ชั่นใหม่ที่จะเปิดมุมมองใหม่ด้านการท่องเที่ยวในเมืองไทยเพื่อกระตุ้นให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มมากขึ้นซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่การเกษตรของชาวม้งคุณโบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เป็นไร่หมุนเวียน
ค่ะ
ต่อมาพื้นดินมีความเสื่อมโทรมจึงปรับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนื่องจากว่า
ค่ะ
เราจะเห็นวิวรอบๆม่อนหมอกตะวันซึ่งมีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี และที่นี่ถือว่าเป็นจุดชมทะเลหมอกที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและอลังการสุดๆคุณโบ
อื้อฮื
โอ้โห
อ
สามารถชมวิวได้แบบ360 องศาเลยบนยอดเขาสูงกว่า 1,100 เมตรซึ่งตรงนี้เนี่ยความสูงระดับนี้ทำให้ตรงนี้เป็นแหล่งโอโซนแห่งใหม่ครับ
ว้าว
และก็เป็นจุดท่องเที่ยวชมทิวทัศน์ของขุนเขาสลับซับซ้อนไกลสุดลูกหูลูกตาสวยงามเหมือนกับภาพวาดยังไงอย่างนั้นเลยคุณโบแต่ว่ามันคือของจริงนะมันไม่ใช่ภาพวาด
คือเป็นภาพวาดที่เราสามารถไปยืนอยู่ในภาพนั้นได้เลยจริงๆ
จริง
สวยทุกมุมจริงๆ
ดูดิอ่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศสิครับไม่ไปจะไหวได้ยังไง
เขาบอกว่าที่นี่นะคะเป็นสวรรค์ของนักแคมปิ้งอีกด้วย ด้านบนนะคะก็จะมีลานกางเต็นท์ให้เลือกมากมาย นักท่องเที่ยวนะคะสามารถมาจองลานกางเต็นท์ได้เลยที่เพจ Facebook ม่อนหมอกตะวันบ้านป่าหวาย แล้วก็สามารถที่จะขับรถขึ้นมาเองก็ได้ แต่ว่าทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะชันสักหน่อยค่ะคุณ ใครที่ไม่สะดวกขับรถขึ้นมานะคะ ก็จะมีรถของชาวบ้านเนี่ยเขาไว้คอยให้บริการด้วย เป็นรถแบบนี้นะคะ
ครับ
ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีแบบบ้านพัก แล้วก็มีห้องน้ำในตัวคือเรียกได้ว่าสะดวกสบาย ใครที่ชอบ feel แบบธรรมชาตินะคะ ก็จะมีกระท่อมเป็นหลังๆ แล้วก็มีเต็นท์แบบเป็นโดมเอสกิโมด้วย
อื
แล้วก็มีลานกางเต็นท์นะคะ
ม
ที่สามารถนำเต็นท์เนี่ยไปกางเองได้ด้วยเหมือนกัน
อืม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 
ที่นี่นะคะก็ยังมีร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็มีเซตหมูกระทะที่หน้าตาน่าทานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
<laughs>
เขาบอกว่าอากาศเย็นๆนะ เอาไว้ทานชิลๆรับรองว่าฟินแน่นอนค่ะ
ที่นี่เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้กับคนที่ชอบการกางเต็นท์อย่างเดียวอย่างผมอ่ะผมไม่ได้รู้สึกว่าผมชอบนอนในเต็นท์คุณโบ
ค่ะ นอนเป็นกระท่อมหลังๆมะ
เมื่อกี้ไง
เออ
เขาทำมาเพื่อเราขึ้นไปสูดโอโซนจริงๆนั่นหมายถึงว่าคุณอยากกางเต็นท์คุณก็
ใช่
feel กางเต็นท์แล้วก็ได้โอโซนด้วยผม
ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้ love กางเต็นท์แต่ว่า
ขนาดนั้นก็ไปนอนกระท่อมเป็นหลังๆ
นอนกระท่อมแล้วก็
ก็ส่วนตัว
ตอนเช้าตื่นมาก็ได้โอโซนเหมือนกัน
ได้โอโซนเหมือนกัน
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ
เลิศ
คุณผู้ชมครับที่นี่ชื่อว่าม่อนหมอกตะวันอำเภอพบพระจังหวัดตากผมย้ำเลยนะครับอยากจะไปสูดโอโซนเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยเพราะที่นี่คือสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีหน้าร้อนอากาศก็ยังสบายหน้าฝนเจอทะเลหมอกแน่นอนส่วนหน้าหนาวน่ะเหรอ
ต้องมีคู่หรือเปล่า
โอ้โห ต้อง
เออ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 เอ
<laughs> จะไปคนเดียวก็ได้ไปเป็นคู่ก็ได้ได้หมดเลยนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าหน้าหนาวคือหนาวจริงๆครับช่วงหน้าตระเวนกินร้านนายซุยเครื่องในหมูตำนานความอร่อยยามเช้าแห่งปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ และเช็คอินที่นอนแก้วมาฟาร์มสเตย์จังหวัดลำปาง ที่พักเก๋ๆเรียบง่ายแต่น่ารัก ที่จะให้คุณได้สัมผัสกับความรื่นรมย์แห่งเมืองปาน ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
กลับมาต่อกันที่ข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวคุณผู้ชมครับยังอยู่กับเราสองคน และก็วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปปักหมุดเที่ยวกันแบบภูมิภาคที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับช่วงตระเวนกินเช็คอินที่นอนวันนี้
ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบในการขับรถขึ้นเหนือคุณโบ
อืม
เวลาขับรถขึ้นเหนือเนี่ยต้องผ่านจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ส่วนใหญ่จะออกเดินทางกันตั้งแต่กี่โมงตีสี่อ่ะตีบางคนก็ตีสามอ่ะ
เช้ามืด ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้3 4 5แต่พอถึงช่วงเช้าตรู่เราจะถึงจังหวัดนครสวรรค์พอดี
พอดีพอดี
พอถึงปั๊บทำไมล่ะ
ก็หิวสิคะ ก็ต้องกินสิคะ
<laughs> ท้องมันร้องคุณผู้ชม
เอ อ
เราแนะนำร้านนี้เลยครับร้านนายซุยเครื่องในหมูหรือว่าซุยต้มเลือดหมูนครสวรรค์ครับร้านนี้นะเป็นร้านเก่าแก่ระดับตำนานคู่เมืองปากน้ำโพจริงๆเปิดมาแล้วกว่าแท
เท่าไหร่เท่าไหร่
น 70 ปี
ฮะ
คือเรายังไม่เกิดเลย
คือกี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วเนี่ย
เขาขายดีกันมากๆเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ถนนอัฐกวีอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับเปิดทุกวันตั้งแต่ตี 4
โอ้โห
ถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งตัวร้านจะเป็นตึกแถวประมาณ2คูหาครับมีที่นั่งด้านในแล้วก็ด้านนอกส่วนครัวจะอยู่หน้าร้านเลย
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่เราเห็นใหญ่ๆที่อยู่หน้าร้านเราจะเรียกว่ากระทะหรือเรียกว่าหม้อดิ ไซส์ใหญ่ขนาดนั้น
กระทะบวกหม้อได้
<laughs>
เราจะเห็นแม่ครัวนี่แหละกำลังทำต้มเลือดหมูมีลูกค้าเป็นคนในพื้นที่มารอซื้อกลับบ้านแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่ทยอยกันมาเรื่อยๆด้วยบรรยากาศร้านก็จะคึกคักแบบนี้นะคุณโบตั้งแต่เช้าตรู่ยันปิดร้านเลย
ค่ะ โอ้โห เขาปิดร้านกี่โมงเนี่ย
โอ้ ไม่เป็นเวลาหมดก็ปิดปิดก็หมดนะครับ
สาย สายก็หมดละ มาร้านต้มเลือดหมูนะคะเมนูที่ต้องสั่งจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากต้มเลือดหมูซึ่งทางร้านเนี่ยเขาจะใช้กระทะที่เราเรียกว่ากระทะใบบัว
เป็นกระทะ
อันเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเป็นกระทะบวกหม้อเนี่ยเขาก็คือกระทะใบบัวนะคะขนาดใหญ่อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ต้มกระดูกหมูเนี่ยจนได้น้ำซุปใสๆแต่มีรสชาติที่เข้มข้นมาก
<laughs> เป็นกระทะบวกหม้อ <laughs> ครับ
ส่วนเครื่องเนี่ยก็จะมีให้เลือกตามใจชอบนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะได้หมูชิ้นหมูบะช่อส่วนเครื่องในนะคะก็จะมีหัวใจมีตับมีกระเพาะมีไส้มีเส้นจีมีเลือดซึ่งทางร้านเนี่ยเขาจะต้มเลือดหมูแล้วก็เครื่องในเนี่ยให้ร้อนอยู่ตลอดเวลาเลยรสชาติของน้ำซุปเนี่ยจะเข้มข้นไปเรื่อยๆค่ะ
ผมเห็นน้ำต้มเลือดหมูเขา
คือเอาจริงๆนะครักมาก
คือมันข้นคลักอ่ะคือแบบคือเราเห็นนะเรารู้ได้ถึงความเข้มข้นของรสชาติน่ะ
<laughs> ก็คือนี่ไงเขาบอกว่าไม่ต้องปรุงอะไรเลยสามารถที่แบบสด
แหม
ซวบๆได้เลยโดยจะมีหมูบัดช่อแล้วก็หมูสับปรุงรสนะคะที่ปั้นเป็นก้อนซึ่งหมูบัดช่อนี้นะคะจะเป็นทีเด็ดของทางร้านค่ะแล้วก็เป็นสูตรลับที่สืบทอดกันมาเป็นเวลานานเลยเวลาเคี้ยวเนี่ยจะไม่หนึบเหมือนลูกชิ้นแต่สัมผัสเนี่ยจะยุ่ยแล้วก็ร่วนเพราะว่าเป็นเนื้อหมูที่ถูกสับไม่ใช่การบดแล้วก็บรรดาเครื่องในเนี่ยทีมข่าวของเราเขาบอกว่าอร่อยสดไม่มีกลิ่นสาบเลยแม้แต่นิดเดียวนี่แหละค่ะคือสวรรค์ของคนที่ชอบกินเครื่องในส่วนการทานนะคะก็จะมีการทานแบบต้มสดซุปร้อนๆแบบนี้เลยเขาบอกว่าคล่องคอมากหรือว่าคุณผู้ชมจะทานแบบแห้งก็ได้หรือที่เรียกว่าต้มแยกน้ำทั้งสองแบบนะคะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยรับรองว่ามีเบิ้ลหลายชามแน่นอนค่ะ
เนี่ยอย่างนี้นะคุณโบ
อย่างเงี้ยแซ่บได้ชิมสองแบบ
โอ้ตายแล้วมันแซ่บมากจริงๆนะครับและทีเด็ดของทางร้านของนายซุยก็คือผักจิงจูฉ่ายครับ
ว้าว
อันนี้เป็นผักสมุนไพรจีนเป็นสมุนไพรที่ดีต่อร่างกายมีฤทธิ์เย็นรสชาติจะขมนิดหน่อย
ค่ะ
ยิ่งเมื่อถูกความร้อนจะมีกลิ่นหอมมากๆสั่งแยกมาเป็นจานเดี่ยวเอาไว้กินอย่างเดียวเลยนะครับโดยคนจีนแต้จิ๋วนิยมกินผักชนิดนี้ในหน้าหนาวเพราะเชื่อว่าปรับสมดุลให้กับร่างกายได้ดี
เลิศ
ใครที่ขับรถเดินทางขึ้นเหนือนะครับอย่าลืมเมื่อถึงนครสวรรค์แล้วหิวแวะนายซุยเครื่องในหมูอำเภอเมืองนครสวรรค์กันนะครับ เราไปเช็คอินกันต่อดีกว่าครับไปเช็คอินที่นอนกันวันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปรู้จักที่พักที่อากาศดีวิวดี
ค่ะ
mood ก็ดีและที่สำคัญราคาดีด้วย
เชื่อ ลด
ที่นี่ชื่อว่าแก้วมาฟาร์มสเตย์อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนั่นเองครับ
ค่ะ ที่นี่นะคะแต่เดิมเนี่ยเขาทำการเกษตรทำนาแล้วก็ต่อมานะคะมีเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเนี่ยเข้ามาขอกางเต็นท์พักผ่อนที่นี่จึงเกิดแนวคิดในการทำแก้วมาฟาร์มสเตย์ขึ้นมาค่ะ
อืม
โดยเน้นรักษาบรรยากาศแบบชนบทดั้งเดิมเอาไว้จะเห็นได้จากความร่มรื่นแล้วก็ต้นไม้ใหญ่นะคะไม้ประดับที่มีอยู่บริเวณทั่วที่พักเลยซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะก็สามารถมานอนกางเต็นท์ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาเต็นท์มาเองนะที่นี่นะคะเขาก็จะมีเต็นท์บนระเบียงต้นไม้เนี่ยไว้ให้บริการซึ่งสามารถพักได้เลย2คนหรือจะนอนบ้านแบบกระท่อมปลายนาก็มีเหมือนกันพักได้2คนเช่นกันค่ะ
อืม อืม
ส่วนใครนะคะที่อยากจะอินเทรนด์หน่อยอยากจะนอนเต็นท์กระโจมเนี่ยเขาก็มีไว้ให้บริการด้วยแล้วก็สำหรับวัยเก๋าอย่างแฟนๆรายการข่าวสนุกของเรานะคะ
<laughs>
ก็มีบ้านดินด้วย
เออ
มีพื้นที่ใช้สอยนะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมีชานหน้าบ้านนะคะสำหรับนั่งพักผ่อนชมวิวทุ่งนาโดยเจ้าของนะคะเขาใช้ดินจากทุ่งนาหน้าบ้านเนี่ยมาสร้างแถมยังออกแบบแล้วก็ลงมือสร้างด้วยตัวเองด้วย
แหม่ อืม อืม อืม
คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยนอนบ้านดินนะคะดิฉันแนะนำว่าอยากให้ลองสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเวลาเราเข้าไปนอนในบ้านดินเนี่ยคุณอากาศจะเย็นมากๆคนภาคเหนือเขาจะชอบสร้างบ้านดินกันนะ
อืม เนี่ยผมกำลังนั่งพินิจพิเคราะห์อายุตัวเองอยู่นะ
ว่าจะเป็นวัยไหนดีเหรอ
<laughs> คือเอ๊ะทำไมเราถึงเห็นบ้านดินในคลิปของเราแล้วรู้สึกเราอยากไปบ้านดินนะคุณโบ
ไปบ้านดินก็
เออ
ได้ทุกวัยแหละจริงๆแล้วอะ
ไม่แต่วัยรุ่นเขาก็อยากนอนเต็นท์ใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดเรานอนเต็นท์บ่อยๆเราก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไง
เนอะบ้านดินเหมาะกับเรามากๆเลยนะครับ
ไม่แต่ที่นี่ข้อดีอย่างหนึ่งคือเขามีหลากหลายสไตล์ให้เราเลือก
ดีมากๆเลยครับไปดูที่กิจกรรมของที่นี่กันบ้างคุณผู้ชมที่แก้วมาฟาร์มสเตย์ก็จะมีมุมกาแฟน่ารักน่ารักเอาไว้บริการนักท่องเที่ยวโดยกาแฟที่ใช้เป็นกาแฟที่ปลูกเองคั่วเองแล้วก็ชงเองตอนเย็นๆมีอะไร
ไปค่ะ มีอะไรล่ะหมูกระทะ
หมูกระทะ <laughs> ผมชอบจริงๆนะภาคเหนือเนี่ย
เขาชอบกินหมูกระทะจริงๆ
บรรยากาศมันได้หมูกระทะนี่สั่งกับที่พักเองได้เลยนะครับส่วนอาหารเช้าของที่นี่ก็จะเป็นไปตามฤดูกาลไฮไลท์ก็คือเอาไข่ไปต้มในน้ำแร่
โอ้
ทานเป็นไข่ลวกออนเซ็นอย่างนี้เลย
ย ก็เป็นแบบมื้อเช้านะลวกไข่เองมาทานเอง
โอ้ เห็นแบบนี้แล้วนะนั่งจิบกาแฟไปกินอาหารเช้าไปชมวิวทุ่งนาไปสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
จะบอกว่าจริงๆอ่ะความสุขตรงนี้ไม่ต้องไปจ่ายราคาแพงเลย
จริงคุณโบ
นี่คือความสุขที่ทุกคนสามารถเข้าไปสัมผัสได้
เนี่ยแค่ขับรถขึ้นเหนือนะคุณผ่านจังหวัดที่เราบอกทั้งหมดในวันนี้นะ คุณผู้ชมครับ list เอาไว้เลยหรือว่าบางคนนะครับถ้าเกิดแบบจำไม่ได้ก็จดกันไว้หน่อยนะครับเวลาขึ้นเหนือตามรอยเราเลยมีความสุขแน่นอน
แวะนครสวรรค์ก่อน
แวะแล้วก็ไปแวะที่ลำปางที่นี่
ถูกต้องค่ะ
<laughs> มันพอดีพอดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับย้ำนะครับที่นี่คือแก้วมาฟาร์มสเตย์อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ
ขอเชิญร่วมงานบางสักบีชเฟสติวัล 2022 จุใจกับอาหารทะเลสดๆ จากกลุ่มประมงพื้นบ้าน และ food truck ชื่อดังช็อปเพลินสินค้าชุมชน กิจกรรม DIY รักโลก พลาดไม่ได้กับ free training SUP และ surf skate show โดยพระแพง นั่งชิลริมทะเล พร้อมบทเพลงจากเหล่าศิลปินดัง วันนี้ถึง 27 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาณหาดบางสัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เข้าร่วมเทศกาลด้วยมาตรการโควิด free zone งานนี้ฟรีตลอดงาน สนับสนุนงานโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมงานจากภูผาสู่อันดามัน พบกับกิจกรรมสุดคูลอาทิชิมอาหารทะเลท่ามกลางความสดใหม่ นั่งชิลริมทะเล กับเสียงเพลงจากวง SDF ท่ามกลางบรรยากาศแคมปิ้งสุดคูลบูธร้านค้าท้องถิ่นของฝาก ของทำมือ อาหารและเครื่องดื่มที่มาร่วมออกร้านให้ฟินกันแบบจุใจ กิจกรรมปรุงอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่นสไตล์เชฟแจกนักท่องเที่ยว พร้อมแจกสูตรให้ไปลองทำกันที่บ้าน วันนี้ถึง 27 มีนาคม 2565 ณ หาดปากบารา จังหวัดสตูล ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม เข้าร่วมเทศกาลด้วยมาตรการโควิด free zone งานนี้ขอบอกว่าฟรีตลอดงาน สนับสนุนงานโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพของแกรนด์แคนยอนหางดงครับซึ่งอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนทำกิจกรรมแบบ extreme ที่มีทิวทัศน์คล้ายกับแกรนด์แคนยอนในรัฐอาริโซนาสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวครับและกลับพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ